สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องติ๊กเช่นเคยนะคะ ช่องร้านลุงของเก่าสามชัย channel นะคะ เป็นช่องที่คุยกันเรื่องหวย เล่าเรื่องฝัน เล่าเรื่องสูตรสถิติของตัวเลขเด้อพี่น้อง อ่า ก่อนอื่นนะคะ เป็นข้อตกลงของเราเด้อพี่น้อง เป็นข้อตกลง อ่า ติ๊กจัดทำคลิปนี้ขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อ่า เป็นช่องที่จะทำขึ้น อ่า ไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อ ไม่สนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนใครชอบเสี่ยงโชคนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ อ่า ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเราเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสนับสนุน อ่า ในการ อ่า เอานำเงินนะคะนำเงินไปใช้จ่ายใน อ่า ประเทศของเราเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อ วันนี้นะคะ เป็นวันพระ เป็นวันพระใหญ่ ติ๊กก็ทำมานี่นะคะ อันนี้คือพานบายสีนะคะ อ่าทำพานบายสี วันนี้ทำพานบายสี ทำในสิ่งที่เชื่อ เชื่อในสิ่งที่ทำเด้อ อันนี้ทำพานบายสี บายสี บูชา อ่า พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะคะ แล้วก็ อ่า บูชาองค์ปู่พญานาคของเราเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ วันนี้ก็ มีคนถามเข้ามาอยู่นะ วันนี้ไม่ลงฮานอยเหรอน้องติ๊ก อ๋อมีน้องมาทำแอลใส่เด้อพี่น้อง <laughs> ก็ชวนน้องเข้ามาทำด้วย มา มาโลด มาเข่าโลด คลิปเย้ยบ่มีหยังดอก มีแต่แนวไร้สาระ <laughs> ตัวสินั่งหันหรือตัวสินั่งนี่ ตัวสินั่งนี่ เบิ่งเอื้อยสิยับ เอื้อยก็สิยับกล้องทำ เอื้อ อาจสิมีการสะเทือนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง แม่มืด เออ เห็นน้องติ๊กอยู่เนาะ เห็นไกลๆกะกะเห็นคือจังตัวน้อยแห้งๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เห็นตัวน้อยๆไกลๆ ก็ยังดีที่ว่าเห็นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเด้อผู้ใดอยากจอยอยากหุ่นดีเด้อพี่น้อง เฮิบสมุนไพรเด้อ เฮิบสมุนไพร ลดน้ำหนักเด้อพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อค่ะ อ่าทักมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้าเด้อค่ะเด้อ มีทั้งแบบสิบห้าเม็ดกับแบบสามสิบเม็ดเด้อ สิบห้าเม็ดนี้สองร้อยห้าสิบนะคะยังไม่รวมส่งนะคะ อ่าสามสิบเม็ดนะคะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเด้อพี่น้องยังไม่รวมส่งเด้ออ่าก็ถ้าชอบนะคะก็ กดมาเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ อ่ะก็มีบางคอมเมนต์เข้ามาเด้อบางไอ้บางคอมเมนต์ก็อุ้ย ถ้าใครเด้อถ้าใครไม่รู้ว่าจะทำยังไงหรือใครจะแอดไลน์เข้ามา หรือว่า ใครนะคะไม่รู้ว่าจะโทรยังไงสั่งยังไงนะคะให้ทิ้งเบอร์โทรนะคะเบอร์โทรของอ่าท่านนะคะหรือเบอร์โทรของ เอฟ ซี นะคะอ่าที่ท่านอ่าได้ดูแล้วไม่รู้ว่าจะสั่งยังไงนะคะก็ทิ้งเบอร์โทรของท่านนะคะไว้เดี๋ยวติ๊กโทรกลับนะ เดี๋ยวติ๊กโทรกลับ ติ๊กพร้อมที่จะติดต่อพูดคุยนะคะซื้อไม่ซื้อไม่ว่านะคะโทรมาติดต่อถามรายละเอียดได้นะคะติ๊กก็ไม่ว่านะ <laughs> ถามมีคนถามมาว่าฮานอย อุ้ยเมื่อวานนี้ให้ฮานอย ให้ฮานอยไป เข้าสามตัวแตกคุณเด้อ แต่ว่าติ๊กก็ไม่ได้ลง ติ๊กไม่ได้ลงเพราะว่าอะไรจักยากยังพี่น้องเอ้ย จักเวียกอีหยัง หากเป็นอย่างยาก บ่ได้ลงนะฮะ คันมือได้ง่ายติ๊กก็ได้ลงติ๊กก็ได้มาเว้านำพี่น้องเนาะ คันมือได้ยากติ๊กก็ยากคือจัง ตาเห็นแต่ว่ามือนี่เนาะมือนี่ลูกค้าก็ก็เป็นบางๆจักหน่อยก็เทิงเทิงมือนี่ติ๊กก็เฮ็ดอันผ่านบายศรีนำติ๊กก็เลยโอ๊ยมาตั้งกล้องคุยกับลูกน้องอันครับอันพี่น้องมึงกันนะซั่นเด้ หาเทื่อพี่น้องสนใจอันสินค้านำติ๊กเนาะ สนใจเฮือไปจังซั่นน่ะแหม เอา เดี๋ยวคราวหนึ่งเด้อสิเว้าสู่ฟังอยู่ สิเว้าอันฮานอยสามฮานอยให้ฟังอยู่มื้อนี่ บ่ให้หลายเด้ ให้น้อยๆอันเพิ่นมาให้น้อยๆแน่จอเน้นๆให้แน่ว่าซั่นเด้ติ๊กบ่ได้จอเน้นๆดอกแต่ว่าติ๊กให้น้อยๆ ให้น้อยๆให้เลขสามตัวพร้อม ก็ถ้าฟังแน่เด้อพี่น้อง ถ้าฟังติ๊กเว้าแน่เสียงน้อยๆแหลมๆนี่ล่ะ เฮ็ดเวียกไปพร้อม จักหน่อยบ่ายสองก็ไปหาลูกคันลูกมาก็ยากยากดอก คือจังบ่เคยพ้อกันจักเทื่อนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยลูกชายมาก็ได้ คุณแม่คุณแม่ว่าซั่นเด้ หนูก็อยากคิดถึงคุณแม่ว่าซั่นเด้ ก็อยู่นำกันละบัดนี้ก็กอดกันละบัดพี่น้องเอ้ย ฮักหลายเพราะว่าเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่น บ่เคยบ่เคยขาดแม่จักเทื่อเนาะอยู่ตามกัน อยู่แต่นำกัน ไม่เอาใคร เอาแต่แม่ <laughs> มักจันนั่นตามกล้องข่อยเด้ออย่าหยอกกัน <laughs> อยากกินบ่ เยสิก้อยข้าวปุ้นสู้กิน
โรคกระเพาะ
กระเพาะกิน โอ้ เอาแป๊บหนึ่งเด้อไปหาโพยก่อนเพราะว่าเขียนโพยไว้แล้วลืม เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันก็สิปล่อยกล้องไว้ก็เดี๋ยวแพ็คพักกล้องไว้ก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ อ่ะ มาพ้อน้องติ๊กแล้ว ได้เห็นโพยแล้วสัวสิเห็นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากว่าจะเห็นโพยเด้อ ฮานอยเด้อฮานอยสามฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสามฮานอยเด้อ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยเด้อฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อ่ะถ้าไม่ชอบก็กดผ่านนะคะมีคนรักมีคนชอบก็มีคนเกลียดคนไม่เกลียดแต่ว่าไม่ชอบหน้าก็ไม่ดูก็ไม่เป็นไร ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่า บ่บ่เขียดบ่ขมบ่จมให้ไผนะคะอ่าก็ไม่ว่ากัน ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่น้องเด้อ อ่าฮานอยสามฮานอยวันนี้นะ ฮานอยสามฮานอยวันนี้เตรียมปากกาจดไปเนาะพี่น้องเอ้ย เตรียมปากกาจดไปเด้อ อ่าถ้ามีอะไรก็คุยกันใต้คลิปนะคะอ่าคอมเมนต์เข้ามานะคะอ่าถ้าใครฟังไม่ทันนะคะใครฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่เด้อ อ่าก็ฝากไว้ด้วย
ตองคือก็บ่สม่ำเสมอเนาะ
อีหยังก็
ตองก็บ่สม่ำเสมอ
อ้าวก็ยังดีได้ล่ะมันมีแต่เก่ามัน กระลอกมันยองใบของเอื้อยหมดเด้นี่ ยองมันยองรุ่นสนิทแบบบักซอยเลยเด้ กระรอกกระเตียน อ้าวพอเตรียมเสร็จแล้วเนาะเตรียมเสร็จแล้วเนาะอ่าเตรียมเสร็จแล้วเด้ออ้าว อ่าฟังเด้อบัดนี้ตั้งใจฟังเด้อฮานอยนะคะฮานอยวันที่ยี่สิบวันจันทร์ที่ยี่สิบเด้อ วันจันทร์ที่ยี่สิบ กรกฎาคมหกสามเด้อ พี่ว่าให้หลายเด้ให้หน่อยๆฮานอยสามฮานอยกับเลขลาว ซื้อตัวเดียวกันเลยเด้อ ฮานอยสามฮานอย กับเลขลาวซื้อตัวเดียวกันที่ให้โลกที่ให้ซ้ำนี่เด้อเลขมันสิมาตัวเดียวกันที่คิดว่าในความรู้สึกนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้ดุลพินิจของท่านเด้อ อ่ะ เลขที่จะมาในวันนี้นะเลขที่จะมาในวันนี้นะ
เลขที่ออก
<laughs> น้องก็ได้ สามหก สี่หนึ่ง สี่สอง ศูนย์เก้า สองศูนย์ สองเจ็ด นี่นี่คือเลขสองตัวเด้อ เลขลาวกับตัวเดียวกันฮานอยกับตัวเดียวกันติ๊กไห่สามฮานอยแล้วก็เลขลาวมันเป็นตัวเดียวกันเด้อ เอาติ๊กไห่ซ้ำนี่เด้อแล้วเลขสามตัวเด้อบัดนี้เด้อเลขสามตัวก็คือ หกเก้าสี่ สามเอ้ยขอไปเจ็ดสามหก ศูนย์หกเจ็ดแล้วก็ เจ็ด หกเก้าอ้าวใครฟังบ่ท่านให้ย้อนกลับไปฟังไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเบ้าสู้ฟังเป้าเบ้าเป้าอีกเทื่อนึงเด้อห้าน้อยสามห้าน้อย แล้วก็เลขลาวมันอยู่ตัวเดียวกันเด้อ สามหก สี่หนึ่ง สี่สอง ศูนย์เก้าสองศูนย์สองเจ็ดเลขสามตัวได้ป่ะนี่ เลขสามตัวคือ หกเก้าสี่ เจ็ดสามหก ศูนย์หกเจ็ด เจ็ดหกเก้าเด้อบานี่เลขรูดเลขรูดมือนี่คือ เดี๋ยวเด้อเลขรูดมือนี่คือ เลขสาม เลขหก วิ่งเด้อบานี่วิ่งเด้อ วิ่งศูนย์ แล้วก็วิ่งเจ็ดเด้อ เอาเลยเทิงเลขลาวเทิงเลขฮานอย ซ้ำนี่ ให้ซ้ำนี่เบิ่งกระดาษโลดที่บ่มีกระดาษเวลาที่ได้กระดาษซ้ำนี่ละโอเคเนาะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะถ้าไม่ชอบก็กดผ่านติ๊กสิเฮ็ดเวียกติ๊กแล้วอ่ะผู้ใดอยากได้เฮิบเด้ออ่ะยาลด น้ำหนักเด้อกะติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้าอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย